สวัสดีค่ะเพื่อนๆพ,พอนเป็นคนที่เมื่อเจออากาศเย็นนะคะจะมีอาการแสบคอน้ำมูกไหลคัดจมูกน้ำตาคลอปวดเบ้าตาแล้วก็พอปวดนานๆเข้าเนี่ยก็จะมีอาการปวดหัวร่วมด้วยนะคะเป็นอย่างนี้มานานมากเลยคะ่ะไปหาคุณหมอแล้วนะคะคุณหมอแนะนำว่า,าให้ทานยาแก้แพ้เราก็ทานยาแก้แพ้มาต ก็เป็นเป็นหายๆไม่หายขาดสักทีนะคะคอยก็เลยหันไปหาสมุนไพรอาหารเสริมวิตามินต่างๆนะคะคอยก็ทานหาทานมาหลายตัวมากเลยคะ่ะแต่ก็ไม่ดีขึ้นยังกลับมาเป็นเหมือนเดิมนะคะจนกระทั่งคอยได้มาเจอกับตัวนี้นะคะนี่เลยคะ่ะผลิตภัณฑ์อาหารเสริมยูคอนะคะเป็นเป็นผลิตภัณฑ์ที่สกัดจากสมุนไพรร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ มีอโยอมีมาตรฐานการผลิตที่ดีมากเลยค่ะตัวนี้นะคะมีส่วนผสมหลักๆก,ก็คือน้ำมันจมูกข้าวนะคะซึ่งตัวนี้เนี่ยจะช่วยในเรื่องของการเสริมสร้างภูมิคุ้มกันร่างกายค่ะสาเหตุที่เราเป็นหหายไม่หายคาสักทีเนื่องจากว่าร่างกายของเราเนี่ยนะคะมีภูมิคุ้มกันค่อนข้างต่ำกว่าคนปกติทั่วไปค่ะ อยากให้ทานอาหารเสริมตัวนี้เลยนะคะช่วยได้จริงๆคะ่ะเคยทานมาแล้วหนึ่งกล่องะคะ่ะกล่องนี้เป็นกล่องที่สองก็เหลือนิดหน่อยนะคะใกล้สมรักแล้วตอนนี้ก็อาการดีขึ้นมากคะ่ะใกล้ปะหายขาดแล้วนะคะวิธีทานนะคะก็ทานหนึ่งเม็ดก่อนนอนนะคะ ทานง่ายค่ะเป็นเม็ดแคปซูลดูดซึมเข้าร่างกายได้ดีค่ะหาซื้อได้จากตัวแทนนะคะตอนนี้มีโปรโมชั่นซื้อสองฟรีหนึ่งรีบเลยนะคะ